ครับ พบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาดูต่อมันใหญ่มาก <laughs> เนี่ยครับ <laughs> แต่มันไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ที่ยืนแมคโครมันซุดครับ มันเป็นดินเลนนะ ดูตรงนี้ครับ ผมเดินมาเมื่อกี้ก็นิดนึง <laughs> นี่ครับ ต้นอะไรไม่รู้ใหญ่มากครับ ให้พี่เล็กไปซื้ออะไรมาทำกับข้าวเลย
ไปด้วยกันมาเป็นรถผมก็ได้
นี่นะน้ำมันจะหมดครับเมื่อกี้ฮือ <laughs> ก็เลยจอดครับ เจ้าสมพงษ์
จอดมุมกันเลยเป็นวิกเริ่มจอด
ทงเท่าแกให้ไปพานนท์ไปซื้อกับข้าวมาทำกินเลย
ครับพี่ทง
พาพี่อ้ำไปพี่อ้ำไป
นี่น้องนนท์ก็ไม่วิ่งงานครับวันนี้ ก็บอกว่าง่วงนอน
จริงพี่
ง่วงนอนสติแตก <laughs> ง่วงนอนสติแตก โอ้อยากใหญ่อยากใหญ่
พี่เราหลับจนสิบตื่นแล้ว
ไม่ได้เอารถมาทำอันนั้นนะไปไหนแล้วไปไหน
มาจากไปเที่ยว
อิ่มไหมอิ่มไหมนอนอ่ะ
ไหนไม่ได้นอน
มาแล้วเล็กสจวตว่าไงที่ตรงนี้เป็นไงบ้าง
ยอดเลย
ยอดยังไงมันเป็นยังไง
ติดตลาดเนาะ
ตอนแรกขุดอยู่นาโน่นนะครับหนีมาเจอนานี่อีกโอ้อะไรอ่ะแต่ทำไมมันน่าจะแห้งเนาะดูตามดินอ่ะ
ช่วงฝนตกเมื่อกี้อีกเนาะ
ก็กี่สายจวดแต่นาตรงนี้ไม่เป็นนะข้างบนอ่ะไม่เป็นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไม่เป็นนี่ดูไม่เป็นเนาะ
เนี่ยว่าจะลัดเอาตรงนี้เลยสองนานี่มาแล้วครับก็พักเที่ยงนะครับพี่น้องได้เวลาพักเที่ยงพอดีนี่ครับ
กูเร่งเลยมีคันเร่ง
ดินนี้ติดกระบะไหมติดไหมน้องติดไหมไม่ติดสบายมากโอ้ยอ่ะ คือได้ข่าวว่าคันนี้แรงมาก แกบอกให้ไปซื้อกับข้าวมาทำกินเลย เดี๋ยวแกมาแกถึงคนชัย <laughs>
บอกไปหน้าก่อนนะงั้น
นี่นะครับ ก็ได้เวลาพักเที่ยงพอดีนะครับพี่น้อง อ้าว พี่วุฒิมาพอดีเลย
เออเอารถกระบะออกไปซื้อก็ได้ บอกได้นะ
เล็กจกูดโอเล็กสจวต นะครับ
เรือมิดล้อเลย
อุปสรรคมากมาย
ไม่รู้จะหาทางไหนให้ไปแล้ว
ไหนว่าไม่ติดนะ
โอ้ติดตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่า
เมื่อวานใช้ออกหมดแล้ว
บอก
เมื่อวานไม่ได้วิ่งหรอก
เนี่ยนะครับสมบัติพ่อตา ตรงนี้เขาให้ลอกเยอะอยู่นะครับดิน ก็ มันน่วมนะครับในเนื่องจากฝนตกนะครับ นาแรกก็ จมครับ แต่นาขึ้นมาถัดมามันไม่จมแต่มันเอามาจากนู่นไม่ได้ครับ นานี้ก็เหมือนกัน ผมก็เลยต้องตัดมาแค่นี้ก่อน ไอ้นี่เป็นไรเนี่ย เฮ้ยแล้ว เป็นไร ไอ้ยา โอ้ พี่วุฒิมาครับ รถดำซิ่งดินด่วน เราก็จะหาซื้อกับข้าวมารับทานนะครับ มีแต่รอยจมนะครับ เจ้ยหน่อย
มันหมดฮะมันหมด มันหมด
โอ้พี่วุฒิมาน้ำมันหมดเลย โอ้
เอ้าทำไมไม่ตื่นมา
ก็รอพี่ซื้อมาให้อ่ะ
ไม่เมื่อวานออกมาจากปั๊มลืมเติม
ปวดขี้แล้วกูตายแล้วหาที่ขี้ไม่เจอทีเนี้ย
เอา ไปให้อาหารเรือ พี่ใครจะไปซื้อ วันนี้ ยางแปดติดทุกคันครับ แต่ยางเก้า ผ่านสบายครับ ไม่ค่อยติด โน่นพี่ไปดูโน่น โน่น พี่ ดูทางโน่น
ทำมันที่ยังเก้านี่นะ พัดมันเทียบเลยมันเทียบตามแล้วนะครับ ผมกดหัวใจเลยพอ
อะไรนะ นี่ครับ
สวัสดีครับเลขสัญจวนนะครับ
เล็ก <laughs> เนี่ยนะครับ ทางออกสุดท้าย ฝั่งโน้น ออกไม่ได้ครับเป็นขี้ตม นี่ก็ ทางออกนี่ครับจะออกได้แต่ฝั่งโน้นผมยังไม่ได้ไปลองครับ ผมจะพา ไปที่ ทำกับข้าว นะครับ นี่นะครับสระนี้ผมว่าต้องมีปลาไหลเยอะแน่นอน คันมือครับ สระนี้ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เอ้ยนี่ปลาอ้อยเขาไอ้ นี่ครับที่พักก็เย็นสบายนะครับ รอที่ทำกับข้าวของเรา มันลมเย็นๆนะครับบรรยากาศมาก โอ้เต็นท์ ที่นอน เจ้าคนผูกก็จออยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นถนนหลักนะครับไม่รู้ว่าไปทะลุที่ไหน นี่ มากินข้าวนะครับ น้องนนท์ มาถึงยกดำเลยครับ มีดินติดกระบะบ่ เงียบกริบ นะครับ รอกับข้าวนะครับ
ลงคลิปอย่างนาน
ไหน นานบอก พี่ลงมาเช้าแป๊บเดียวเอง
ผมลงสอง
ลงทีเดียว2คลิป ลาไปไหนมา เอ้ยเองนี่ ทำไม่ดีไม่ร้ายที่เหลือนี่ <laughs> ครับสำหรับนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับพักกินข้าวกินปลาก่อนนะครับ โอ้ยวันนี้บรรยากาศเย็นๆหนาวๆนิดๆ หืม ทรูล
ว่าจอดได้ชิลกนะที่มันเป็นปูนจะตัด
ถ้า ลอกนาแบบแข็งๆเลยสบาย ยางไปเหยียบต่อมาเนี่ย นอน เห็นไหมนะใช่ไหม
โดนบางโคนบาด
บอก
ผมชนต้นไม้แล้วท่อมันก็พับมาแล้วบางโคนมันก็พับ แล้วทีนี้บางโคนขอบแล้วมันก็มาบาด
บอกเอ้ย
ออกรถได้ไม่ถึงเดือน ท่อเละหมดเลย
ครับฝากด้วยนะครับสำหรับทีมนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ